เรากำลังเดินในเส้นทางของปีแห่งความเชื่อ มันเป็นการจาริก ผ่านประตู ของพระสมณลิขิตของพระสันตะปาปา ประตูแห่งความเชื่อ ที่พระองค์ประสงค์จะให้คริสตชน แต่ละคนในปีนี้ เดิน ในประตูนี้ก้าวเข้าสู่ประตูนี้และเดินด้วยความมั่นใจในความเชื่อ ที่ได้รับการส่งทอดมา จริงๆแล้วปีแห่งความเชื่อไม่ได้เริ่มต้น เฉพาะแค่ปีนี้หรือมีครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่ ในประวัติศาสตร์นั้น พระสันตะปาปาเปาโลที่หก ได้ประกาศปีแห่งความเชื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เป็นโอกาสครบรอบ สิบเก้า ศตวรรษ แห่งการเป็นมรณสักขี ของท่านนบุญเปาโล และของท่านนบุญเปโตร เป็นการยืนหยัดและยืนยัน อีกทั้งเป็นประจักษ์พยานของความสัตย์ซื่อ ที่มีต่อพระคริสต์เจ้า จนกระทั่งพร้อม ที่จะตายเพื่อยืนหยัด และตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าในพระศาสนจักรมีหลายๆคนที่ถูกเรียกร้องให้มาถึงจุดนี้ ให้สละชีวิต เพื่อจะได้ยืนหยัดความเชื่อที่ได้รับมา ส่งทอดความเชื่อนี้ต่อไป พวกเขาเหล่านี้ ไม่ได้ส่งทอดความเชื่อด้วยคำพูดอีกต่อไปแล้ว แต่ประจักษ์พยานที่พวกเขา ได้แสดงให้เห็นว่าความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่เข้มแข็ง ความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่า และความเชื่อนั้น ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตทำให้พวกเขาสามารถที่มาถึงจุดนี้ได้เป็นประจักษ์พยานของความเชื่อ ฉะนั้นการเป็นประจักษ์พยานของความเชื่อของบุคคลเหล่านี้ จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งสอน ให้กำลังใจ และเชื้อเชิญทุกบุคคลซึ่งกำลังเดินอยู่ในความเชื่อเดียวกันเนี่ย ให้รู้ว่า ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่คุ้มค่า ที่หลังจากที่ได้รับมาแล้วดำเนินชีวิตแต่ละวันมีความคุ้มค่า กระนั้นก็ดีในความคุ้มค่าเนี่ยหลายครั้งอาจจะต้องแลกกับอะไรบางอย่างเพื่อยืนหยัดและรักษาไว้ซึ่งความเชื่อ การเป็นมรณสักขีจึงเป็นเรื่องของ การหลั่งเลือดถ้าหากว่ามองในแง่ของการ ถูกฆ่าเพราะเห็นแก่ความเชื่อเป็นการหลั่งเลือด แล้วก็โดยปกติ ในพิธีกรรมของพระศาสนจักรในวันที่เรา ฉลอง หรือว่าระลึกถึงวีรกรรมของท่านนักบุญองค์ใดองค์หนึ่งของสาวกองค์ใดองค์หนึ่ง ที่ตายเพื่อเห็นแก่ความเชื่อนั้น พระศาสนจักรจะใช้ภูษาของพระสงฆ์นั้นเป็นสีแดงเพื่อบ่งบอกให้เห็นถึงความเข้มข้น ของการแลกเปลี่ยน เพื่อจะยืนหยัดไว้ซึ่งความเชื่อที่ล้ำค่านี้ เพราะนั้นก็ดี ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะสามารถเข้ามายืนตรงจุดนี้หลั่งเลือดเพื่อยืนหยัดความเชื่อ จึงมีรูปแบบของการเป็นมรณสักขีอีกรูปแบบหนึ่งในพระศาสนจักรนั่นก็คือรูปแบบมรณสักขีซึ่งไม่ได้หลั่งเลือดแต่หลั่งใจ ตัดใจ ยินยอมรับทน เสียสละ เราจึงเรียกกันว่า มรณสักขีขาว เป็นมรณสักขีหนึ่งซึ่งยืนหยัดความเชื่อและต้องเจอกับปัญหาอุปสรรค ที่ขัดกับความเชื่อ เพื่อจะสามารถยืนหยัดที่จะเชื่อในพระเจ้าและยืนหยัดที่จะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าหลายครั้งต้องตัดใจ หลายครั้งต้องลำบากหลายครั้งต้องรับทนบางอย่าง ที่ไม่ใช่ว่าจะสะดวกสบาย และสิ่งเหล่านี้ก็คือประจักษ์พยาน ของความเชื่อในการยืนหยัดความเชื่อต่อพระเจ้าในความซื่อสัตย์ซึ่งมีต่อพระเจ้า ถ้าจะพูดกันแล้ว หลายๆคนก็ให้ความคิดว่า มรณสักขีแดงที่หลั่งเลือด เป็นมรณสักขี ที่เข้มข้น ตายเพื่อเห็นแก่ความเชื่อ ความเข้มข้นตรงนี้ จึงถูกถือว่าเป็นวีรกรรม แต่เพียงระยะสั้นๆหลังจากที่เขาถูกทรมาน หลังจากที่เขาเขาถูกฆ่า มันก็จบสิ้นการเป็นมรณสักขีการยืนหยัดความซื่อสัตย์ต่อความเชื่อ แต่สำหรับมรณสักขีขาวนั้น แม้ว่าจะไม่เข้มข้นถึงขนาดต้องหลั่งเลือด แต่ความยืดยาวของการเป็นมรณสักขีขาวเนี่ยก็มาชดเชยกับความเข้มข้นของมรณสักขีที่หลั่งเลือด ใช้เวลาหลายปี ทั้งชีวิต ทุกวัน เพื่อจะได้ยืนหยัดที่จะซื่อสัตย์ต่อความเชื่อ ในสังคม ในการดำเนินชีวิตแต่ละวันในอาชีพการงานในฐานะที่ตัวเองเป็นอยู่ ฉะนั้น ความเป็นมรณสักขีนี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน สำคัญเพียงแต่ว่าบุคคลแต่ละบุคคลนั้นต้องมีความตระหนักใจว่า ความเชื่อที่ได้รับมานี้เป็นความเชื่อหนึ่งที่คุ้มค่ามาก คุ้มค่าแม้กระทั่งว่าจะเสียสละอะไรบางอย่าง แม้กระทั่งบางอย่างที่หนักหน่อยก็ยังคุ้มค่า และยังน่าจะถือซื่อสัตย์ต่อไปจนถึงที่สุด คนเราเกิดมาเพื่อเลือก เมื่อเราทำการเลือกนั้นก็จะมีสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่แย่ โดยธรรมชาติแล้วเรามักจะเลือกสิ่งที่ดีกว่าเสมอ เพราะนี่คือวิสัยของการเลือก เลือกสิ่งที่ดีกว่า และเมื่อเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งในหลายอย่างที่เห็นว่าดีกว่าอย่างอื่นๆแล้ว สิ่งที่ตามมาของการเลือกนั้นก็คือการสละสิ่งที่รองลงมา ฉะนั้นเวลาที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว สิ่งอื่นๆเราก็พร้อมที่จะสละ การสละมันไม่ได้มาก่อนการเลือก เราไม่ได้มาเป็นศิษย์ของพระเจ้าเพื่อสละเพื่อสละไม่ใช่ แต่เรามาเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า เพราะเราเลือก เมื่อเราเลือกแล้วเห็นว่าการเป็นศิษย์ของพระองค์ดีกว่าอะไรทั้งสิ้นแล้ว สิ่งอื่นๆเราก็พร้อมสละ มันเป็นส่วนหนึ่งของการเลือก ซึ่งมันต่อเนื่องมาจากการเลือกนั่นเอง พระสันตะปาปาเปาโลที่หกจึงประสงค์ที่จะให้ปีแห่งความเชื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นั้น เป็นปีหนึ่งซึ่งคริสตชนชื่นชมในความสัตย์ซื่อในวีรกรรมของท่านสาวกทั้งสองที่เป็นเสาหลักของพระศาสนจักร เวลาเดียวกันพระองค์ก็อยากจะให้คริสตชนทุกคนหันกลับมามองดูชีวิตของตัวเอง และใช้โอกาสของปีของความเชื่อที่พระองค์ประกาศไปนั้น เป็นโอกาสที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเชื่อให้ละเอียดขึ้น ให้รู้จริง ให้รู้แน่ว่าเชื่ออะไร หลังจากนั้นก็มาชื่นชมกับสิ่งที่รู้ เวลาเดียวกันก็มีอะไรที่บางทีอาจจะเชื่อยังไม่ค่อยถูกต้อง เชื่อแบบครึ่งๆกลางๆนั้น หรือว่าเชื่อไปผิดๆ ก็เป็นช่วงหนึ่งปีของการชำระความเชื่อ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องกลับเข้าไปสู่ความรู้ กลับไปสู่ความเชื่อ เพื่อจะกระชับความเชื่อให้เข้มแข็งขึ้น เวลาเดียวกันก็ทำให้ความเชื่อนั้นสดใสขึ้น และที่สุดต้องเป็นความเชื่อนั้น ซึ่งหลังจากที่ชำระแล้ว หลังจากที่เรียนรู้มากขึ้นแล้ว สามารถนำชีวิตให้สอดคล้องกับความเชื่อ ที่ประกาศ ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง จะจริงจังสำหรับปีแห่งความเชื่อ และก็คิดว่าปีแห่งความเชื่อนี้ก็เป็นสิ่งเดียวกัน เพราะพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก ทรงยืนยันว่าสิ่งที่พระสันตะปาปาเปาโลที่ หก ประกาศเป็นปีแห่งความเชื่อนั้น ส่งทอดต่อมา บริบทต่างกัน แต่ความเชื่อเดียวกัน บริบทความยากลำบากเปลี่ยนไป แต่การยืนหยัดความเชื่อยังต้องเหมือนเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของสังคมทุกวันนี้ สิ่งที่ เป็นความเชื่อนั้นเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคนอาจจะเริ่มให้ความสนใจน้อยลง เพราะว่าคนเริ่ม ชินกับสิ่งที่เห็นได้ สิ่งที่จับต้องได้ อะไรที่เห็นได้เชื่อ อะไรที่จับต้องได้ของแท้ แต่อะไรที่ยังไม่สามารถจับต้องได้ อะไรที่ต้องใช้ความเชื่อเพื่อยืนหยัด แล้วบอกว่าจริงนั้น บางที ประเด็นนี้อาจจะอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าสถานการณ์แต่ละวัน สิ่งที่เห็นในสังคมแต่ละวัน มันเป็นการตอกย้ำครั้งแล้วครั้งเล่าว่า เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เห็นเชื่อยาก เดี๋ยวนี้ถ้าต้องรอไปถึงวันนั้นเพื่อจะได้เห็นในสิ่งที่อุตส่าห์เชื่อมานี่มันช้าเกินไป สังคมทุกวันนี้เป็นสังคมหนึ่งซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ฉะนั้นอะไรที่มันมาเป็นหลักเป็นฐาน ต่อเนื่องนั้นคนก็จะไม่ค่อยชอบแล้ว สนใจในประเด็นที่เกี่ยวกับเดี๋ยวนี้ สถานการณ์เดี๋ยวนี้ ตอบโต้อย่างไร สถานการณ์ที่ขึ้นมาอย่างนี้มองอย่างไร สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี่เอง น่าจะตัดสินว่า ควรจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เพราะฉะนั้น สันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก จึง ทรงเน้นประเด็นนี้บ่อยๆว่า เดี๋ยวนี้คนเรามักจะดำเนินชีวิตเป็นปัจจุบัน แล้วก็ปฏิบัติตน เป็นช่วงเป็นช่วงของเวลา เวลานั้นก็คือเวลาเดี๋ยวนี้ ไม่ได้มองว่าก่อนหน้านี้มีอะไรที่เป็นหลัก หลังจากนี้แล้วต่อไปมันจะมีอะไรที่เป็นผล แต่เดี๋ยวนี้แก้สถานการณ์เดี๋ยวนี้ ตัดสินเดี๋ยวนี้ มองเดี๋ยวนี้ แล้วที่สุดก็สรุปเดี๋ยวนี้เอง โดยที่ไม่ต้องมองไปข้างหน้าข้างหลัง นี่ก็คือตัวหนึ่งซึ่งทำให้ความเชื่อนั้นอาจจะค่อยๆอ่อนตัวลง เพราะว่าเราคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ที่สื่อมวลชนเขานำเสนอเราก็ดี สถานการณ์ของบ้านเมืองเรานำเสนอก็ดี สถานการณ์ของโลกกำลังพามาถึงจุดนี้ก็ดี ฉะนั้นการที่ พระองค์ประกาศปีของความเชื่อ ในปีนี้พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกต้องการจะให้เราย้อนกลับไป และไม่เพียงแต่ย้อนกลับไปเฉยๆว่า มีตัวอย่างของบุคคลหนึ่งซึ่งยืนหยัดความเชื่อให้เราเห็น แล้วก็มีบรรดาบุคคลต่างๆซึ่งยืนหยัดความ ในความเชื่อซื่อสัตย์ต่อความเชื่อให้เห็นเป็นวีรกรรมนั้น แต่ว่าพระองค์ต้องการจะบอกว่าแม้แต่เดี๋ยวนี้ สิ่งที่เขาทำกันได้ทำกันไว้เราเองต้องทำเดี๋ยวนี้ด้วย และเพื่อจะสามารถทำเช่นนี้ได้ สิ่งที่พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหก ทรง สนใจ และให้ความสำคัญนั้นก็คือ เชื้อเชิญให้ศิษย์ของพระเยซูเจ้าทุกคน ย้อนกลับไปดูเอกสารของสังคายนาวาติกันที่สอง ซึ่งพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกบอกว่า เอกสารเหล่านี้ ถือว่าเป็นเข็มทิศ ชี้ทางสำหรับพระศาสนาจักร เป็นเข็มทิศที่ ชี้ทางชัดเจน ไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัยเพราะคำสอนหลักคำสอนที่ส่งทอดมาจากสังคายนาวาติกันที่สองนั้น ได้ถูกรวบรวมกลายเป็นหนังสือคำสอนของพระศาสนาจักรขึ้นมา และที่สุดหนังสือคำสอนนี้ก็คือชีวิตคริสตชนที่มีความชัดเจน มีแนวทางที่บ่งบอกให้เห็นมีที่มาที่ไปและอื่นๆซึ่งเราสามารถที่จะใช้ในการที่จะฟื้นฟูความเชื่อของเรา ในปีแห่งความเชื่อนี้เป็นพิเศษ พระสันตะปาปา เปาโลที่หก ปิดปีความเชื่อ ด้วยการ ประกาศความเชื่อของบุคคลที่เป็นประชากรของพระเจ้า พระองค์ก็ แต่งบทความเชื่อนี้แล้วก็ประกาศ แต่ละอย่าง ขยายความเชื่อที่เราสวดกันทุกอาทิตย์ให้กว้างขึ้นชี้ประเด็นให้ตรงกับสถานการณ์มากขึ้นเพื่อว่าความเชื่อทั้งหมดที่ส่งทอดมาถึงเรานั้นจะสามารถที่จะนำมาใช้ ในชีวิตปัจจุบันได้ พระสันตะปาปา เบเนดิกต์ที่สิบหก ทรงยืนหยัดว่าข้อสรุปความเชื่อที่ดีที่สุดนั้นนอกจากคำสอนของสังคายนาวาติกันที่สองแล้ว ก็คือหนังสือคำสอนของพระศาสนาจักรคาทอลิกที่พิมพ์หลังจากสังคายนาวาติกันที่สองมาสามสิบปี และปัจจุบันนี้ยังใช้ได้และยังเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดเหล่านี้พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกก็ทรงสรุปว่า ทั้งหมดเหล่านี้เพื่อให้ความเชื่อของคริสตชน ของยุคนี้เป็นความเชื่อหนึ่งซึ่งส่งแสงเป็นประกาย ให้แก่บุคคลที่เข้ามาพบเห็น ให้แก่บุคคลที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวข้องด้วย มันไม่ใช่เป็นความเชื่อหนึ่งซึ่งเก็บเอาไว้ด้วยความทนุถนอมหวงแหน แต่ให้มันเป็นประกายออกมาในชีวิต ฉันเชื่ออะไรนั้น สิ่งเหล่านี้มันซึมซับออกมาเป็นประกายให้คนรอบข้างได้เห็น จึงเป็นการบ้านอย่างหนึ่งสำหรับเราที่ตลอดปีนี้เราจะทำให้ความเชื่อของเรา ที่เราประกาศเชื่อในพระเจ้านั้น เราทำให้เป็นประกายออกมาในชีวิตและการกระทำของเรา เพื่อให้ใครก็ตามที่พบเห็นแล้ว ได้เห็นเลยว่าเราเนี่ยคือศิษย์ของพระเจ้า และเราซื่อสัตย์ ต่อพระองค์เหมือนกับบรรดามรณสักขี ซึ่งซื่อสัตย์มาแล้ว อุปสรรคหลายอย่างนั้นอาจจะท้าทายเรา แต่ประกายของความเชื่อนี้จะต้องสดใสอยู่เสมอต่อหน้าทุกคน ถ้าเช่นนั้นหมายความว่าปีนี้เรากำลังเดินอยู่ในเส้นทางของความเชื่อด้วยความจริงจัง และด้วยพันธกิจที่แท้จริง